Fortuner Legender สองจุดสี่ ขับเคลื่อนสองล้อปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ สวัสดีครับ เรามาพบกันในช่องหนึ่งเพชรยนต์อีกแล้วนะครับ ตัวนี้ผมนำเสนอ Fortuner นะครับ ขับเคลื่อนสองล้อ สองจุดสี่ Legender ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เลขไมล์เพียง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลมือเดียวป้ายแดงเลยคันนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาชมรอบคันกันก่อน ก่อนเข้าคลิปนะครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ พี่ๆเพื่อนๆท่านใดสนใจรถรบกวนเป็นกำลังใจให้ผมโทรมาหาผมไลน์หาผมแนะนำคนมาซื้อรถกับผมที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สอง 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 เก้า เก้า สาม สอง ผมเซลล์หนึ่งยินดีให้บริการ มีบริการจัดส่งทั่วไทยเซ็นไฟแนนซ์ได้ทั่วไทยจองได้ทุกจังหวัดนะครับ เดี๋ยวผมมาเข้าเรื่องเลยวันนี้ Fortuner ตัวนี้เป็น Black Top สองจุดสี่ ขับเคลื่อนสองล้อนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี ไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี เซ็นเซอร์หน้า สอง จุดนะครับ รถสวยๆเลยเป็น Black Top ขาวมุกหลังคาดำเดี๋ยวผมพาชมรอบคันกันก่อนนะครับล้อแม็กขอบ ยี่สิบ นะครับ ช่วงล่างเป็นสปริงแต่งแล้วก็โช้คแบบ monotube โดยเฉพาะ Fortuner Legender เลยนะ โครงสร้างเกรด A คันนี้ตรวจรถแล้ว สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดนะครับ ดีเดิมบางทุกจุดนะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมกอไม้กับสี โดยเฉพาะคันนี้แล้วน็อตหน้าหลังไม่มีขยับนะ รถบอดี้สวยมากนะครับ เซ็นเซอร์ถอยหลัง สี่ จุด ไฟท้ายหลังเป็นแบบ แอล อี ดี วิ่งได้พร้อมด้วยกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ หลังคาเนี่ยเสาอากาศเป็นแบบครีบฉลามนะ ค่อนข้างจะโฉบเฉี่ยวนะครับ ด้านหลังมืดนิดนึงนะ เพราะว่ามีตะมีแสงส่องด้านหน้าและด้านหลังเป็นย้อนแสงนิดนึงนะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดของรุ่นเลย Legender ชุดแต่งแบบ Legender มาให้รอบคัน คล้ายๆกับรุ่น ที อาร์ ดี สมัยก่อนนะครับ อันนี้เป็น Black Top ขาวมุกหลังคาดำกุญแจเป็นแบบ Keyless Master นะ กระจกมองข้างเนี่ยสีดำหลังคาสีดำนะ จดในเล่มขาวดำนะครับ ไม่ต้องกลัวตำรวจกวนใจนะครับ ไฟเบไฟเลี้ยวกระจกมองข้างเนี่ยเป็นแบบ แอล อี ดี พร้อมด้วยกล้องมองข้าง สามร้อยหกสิบ องศานะ ใครมองหาอยู่คันนี้ตอบโจทย์เลยครับ รถไมล์น้อยด้วย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน กิโล รถปี สองพันยี่สิบ วิ่งประมาณวันละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ โลประมาณนี้ ไม่เยอะครับ ตอบโจทย์อย่างแน่นอนนะ ใช้ได้เป็นล้านโลครับ Fortuner อ่าเดี๋ยวผมพามาดูโครงสร้างภายในใต้ฝากระโปรงหน้าและห้องโดยสารน็อตฝากระโปรงหน้าหลังโครงสร้างด้านล่างกันนะครับ ว่าจะสวยขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างภายใต้ฝากระโปรงหน้าภายในห้องโดยสารภายหลังนะครับน็อตฝากระโปรงไม่ได้ขยับครับคันนี้ ตัวนี้เป็น Fortuner Legender สองจุดสี่ นะครับ ไฟหน้า โปรเจคเตอร์ แอล อี ดี ไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี เซ็นเซอร์หน้า สอง จุดนะครับ พร้อมด้วยกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาให้มาครบถ้วนนะครับ กระจังหน้าหล่อมาแบบสเกิร์ตเลยนะ เป็นกันชนหน้าของ Legender โดยเฉพาะนะครับ น็อตฝากระโปรงหน้าไม่มีขยับเขยื้อนซอกเดิมมุมเดิมมุมเดิมนะครับ เม็ดอาร์คเดิม เหลี่ยมสันคมตัวรถเนี่ยชัดเจนนะครับ นี่น็อตฝากระโปรงหน้านะครับ ไม่มีขยับเขยื้อนนะครับ ไม่คมนะครับ เดิมๆเลยนะ ตัวนี้ซอกเดิมมุมเดิมเม็ดอาร์คเดิมทั้งหมดนะครับ ตัวไฟเนี่ย ไฟเนี่ยเดิมๆทั้งหมดนะ ไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะครับ แอล อาร์ อยู่ครบนะครับ ที่วางฝากระโปรงเนี่ยเป็นตัวเนี้ยมีรอยวางของฝากระโปรงชัดเจนสวยงามนะครับ ตัวกรฝากระโปรงหน้าเนี่ยไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะครับ คือรถเดิมๆอ่ะคันนี้ตรวจสอบแล้วเกรด A นะครับ แก้มไม่เคยถอด กันชนหน้าเดิมหลังเดิมทั้งหมดนะครับ ฝากระโปรงหน้าเดิมเนี่ยตัวซีลยังนิ่มอยู่ กดแล้วยุบนะครับ อ่ะนี่ครับ ตัวสติกเกอร์อยู่ครบนะครับท่อ catalytic ไม่มีแต่งเพิ่มนะครับ อ่ะเดิมๆหมดเลย เอ บี เอส แต้มสีมาเดิมหมดครับ เครื่องอันนี้เป็นเครื่อง สองพันสี่ร้อย ซีซี นะครับ เป็น สอง จี ดี หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า พร้อมด้วยเกียร์ออโต้แบบ หก สปีดเดินหน้านะครับ ใครมองหา Fortuner Legender Black Top สองจุดสี่ สอง ดับเบิลยู ดี คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ โครงสร้างเกรด A ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมกอไม้กับสีเล่มชำรุดสูญหายนะครับนี่ สวยๆเลยนะครับ คันนี้ผมบอกเลย ใครมองหาอยู่นะ มารับไปใช้กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี พร้อมกล้อง สามร้อยหกสิบ องศากันศาสตร์ของ Toyota แท้นะครับ ตัวนี้มีคลิปกันบินมาให้ด้วยนะ พี่ๆเพื่อนๆอาจจะงงคลิปกันบินคืออะไรนี่ครับ เป็นคลิปล็อก ตัวนี้เป็นของแท้จะมีคลิปล็อกมาให้นี่ คลิปล็อก ไม่มีบินครับ ถ้าเป็นไม่ได้ของแท้โตโยต้าจะไม่มีคลิปตัวนี้ จะแปะแต่ สาม เอ็ม อย่างเดียว บินได้ลมเข้าได้ครับ เสียงดัง ผมอยู่ศูนย์โตโยต้ามาก่อนนะ ค่อนข้างจะรู้ดีนิดนึง โทรมาถามได้นะเรื่องรถ ตัวนี้จะเป็น tweeter นะครับ ด้านข้างนะครับ กระจกเป็นออโต้ทั้งสี่บานนะ กระจกปรับและพับไฟฟ้านะ แผงข้างประตูและเบาะเนี่ย ตัวนี้จะตัดมาด้วยดำแดงนะครับ Push Start Smart Entry นะครับ ตัวนี้มีตัว Tiptronic บวกลบที่พวงมาลัยด้วย พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับ หน้าจอพร้อมกล้องถอยนะครับ แอร์ออโต้แยกฝั่งเกียร์ออโต้นะครับ มีโหมด Eco Power Sport มาให้ด้วยนะ ภายในสวยๆ เบาะดำนะ ตัดแดงนะครับ ภายในสวยนะ เบาะตึงๆเลยนะครับ ไม่ยุบไม่ย่นเบาะไฟฟ้าหน้าซ้ายขวาเนี่ยจะเป็นออโต้นะครับ แอร์เป็นแบบสามจุดเลยนะครับ ภายด้านด้านหลังในกว้างขวางนะ ตัวฝ้าเนี่ยไม่มียันไม่มียุบไม่มีย่นนะ เพราะเป็นรถมือเดียวเลยนะครับ คันนี้สวยๆ ด้านหลังสวยๆ แอร์สามจุดนะครับ ล้อเนี่ยไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะ ดอกยางยังหนานะครับ ดิดหน้าดิดหลังนะ โครงสร้างเกรด A นะครับ แคสซีเดิมนะครับ น็อตฝากระโปรงหลังไม่มีขยับเขยื้อนนะครับ เซ็นเซอร์หลังเป็นแบบสี่จุด ไฟท้ายหลังเป็นแบบวิ่ง ไฟหน้า ไฟเลี้ยวเป็นแบบวิ่ง เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ ตอนสรุปคลิปนี้กันนะครับ น็อตเดิมๆเลยนะะชมด้วยตาเปล่ากันเลยครับ พี่ๆเพื่อนๆ เม็ดอาร์คเดิม น็อตเดิม เดิมหมดทั้งคันเลยนะ เซ็นเซอร์ถอยหลังแบบ สี่ จุดมีมาให้พร้อมกล้องมอง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ตัวล้อแม็กด้านหลังด้านซ้ายเนี่ยไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะ ดอกยางยังหนาแล้วก็แคสซีเดิมนะครับ แคสซีเดิมทั้งหมดเลยนะ รถไม่ได้วิ่งน้ำเค็มนะครับคันนี้ไม่ต้องกังวลใจเลยพี่ท่านบอกมันจะมีสนิมขึ้นไหม โอ้อยู่ได้เป็น สามสิบสี่สิบ ปีครับโครงสร้างโตโยต้า เพื่อนๆพี่ๆก็เห็นกันอยู่แล้วในรุ่นเก่าเลย รุ่นเก่า Mighty X Mighty X Revo เนี่ยรถสิบกว่าปีเนี่ยโหก็ยังแบบวิ่งได้ปกตินะครับ โครงสร้างโตโยต้าอะไรโตโยต้าบอกได้เลยครบถ้วน สมบูรณ์แบบที่สุดแล้วครับประหยัดน้ำมันอะไรเยอะเข้าได้ทุกจังหวัดทุกอำเภอเลย ตรงไหนก็ซ่อมได้ครับแต่รถอ่ะมันไม่ต้องซ่อมอะไรแล้วใครเคยใช้รถโตโยต้าคันนี้มารับไปใช้เนี่ยเรามีบริการก่อนออกรถเนี่ยตรวจทั้ง สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดก็คือเช็คเบรกช่วงล่างลูกยางลูกหมากโช้ค ระบบไฟส่องสว่างโดยรอบคันเช็คแอร์เช็คค่า ซี ซี แบตเตอรี่ให้หมดเลยคือ เลื่อนรถออกไปขับอย่างเดียวขับอย่างเดียวนะครับคันนี้ขายอยู่ที่หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาท ผ่อนอยู่ที่ประมาณ หมื่นห้าพัน ตลอดอายุสัญญาเครดิตดีฟรีดาวน์กันไปได้นะครับ ซื้อสดเนี่ยจอง หนึ่งหมื่น ซื้อสดมีแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่าดำเนินการ หนึ่งหมื่น บาทนะครับถ้าซื้อจัดไฟแนนซ์เนี่ยเริ่มจองที่ สองพัน บาทไฟแนนซ์ผ่านโอนเพิ่มอีก แปดพัน จะดาวเท่าไหร่แล้วแต่คุณลูกค้าเลย จะดาวเท่าไหร่นะครับเงินดาวไม่เกี่ยวกับดอกเบี้ยนะครับดอกเบี้ยขึ้นอยู่กับเครดิตของคุณลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวดอกเบี้ยต่ำสุดตอนนี้ของ Fortuner อยู่ที่ หนึ่งจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ เงื่อนไขเป็นไปตามที่ไฟแนนซ์และธนาคารกำหนดเดี๋ยวเรามาสตาร์ทเครื่องดูเลขไมล์ภายในกันครับสตาร์ทเครื่องแล้วดูเลขไมล์ดูภายในกันครับ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่ กิโลนะครับรถคันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงเลย นะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะพร้อมด้วยตัว Tiptronic นะครับตัวนี้ครบถ้วน push start smart entry แอร์เป็นแบบออโต้นะครับ แอร์ออโต้นะกล้องสามร้อยหกสิบองศานี่ผมดูเลย มีมาให้ครบถ้วนนี่กล้องสามร้อยหกสิบองศา เห็นได้หมดเลยนะ กระจกมองหลังเป็นแบบตัดแสงออโต้นะครับคันนี้นะ ด้านในสวยๆแบบนี้เลยนะเกียร์ออโต้ Tiptronic เล่นเกียร์ได้มีที่ชาร์จแบตให้ด้วยนะครับ Wireless Charger เฉพาะรุ่นที่แบตรองรับชาร์จได้เลยนะครับ ด้านหลังกว้างขวางสวยงาม ฝ้าใหม่ๆนะครับ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าแล้วก็ออโต้ทั้งสี่บานเลยนะครับอันนี้ Push Start Smart Entry นะครับ ตัว cruise control มีมาให้แบบครบถ้วน ใครมองหารถยนต์อเนกประสงค์เจ็ดที่นั่งราคาหายไปจากป้ายแดง ห้าแสนกว่าบาทนะครับ ซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์แจ้งได้ผ่อนอยู่ที่ประมาณ หมื่นห้าพัน นะเดี๋ยวผมมาสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งรุ่นสีปีไมล์ราคานะครับ พี่เพื่อนท่านใดสนใจ โทรมาหาผมได้เลย ศูนย์ เก้า หนึ่ง สอง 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 เก้า เก้า สาม สอง เป็นทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ เบอร์เดียวกันนะครับ โทรมาสะดวกแล้วแอดไลน์คุยกันได้ มีบริการจัดส่งทุกจังหวัดเซ็นไฟแนนซ์ทั่วไทยจองได้ทั่วไทยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมมาสรุปรุ่นสีปีใหม่ให้ฟังกันนะครับ คันนี้ Fortuner Legender สองจุดสี่ Legender ขับเคลื่อน สอง ล้อ รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลนะครับ ราคาป้ายแดงอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนแปดหมื่น บาทนะครับ ลดลงมาจากป้ายแดง ห้าแสน บาท ราคาขายแล้วอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสน บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อน หมื่นห้าพัน ตลอดอายุสัญญานะครับ ซื้อสดจอง หนึ่งหมื่น บาท ซื้อจัดไฟแนนซ์เริ่มจองที่ สองพัน บาท ไฟแนนซ์ผ่านโอนเพิ่มอีก แปดพัน บาท ล็อกรถนะครับ ซื้อสดมี แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สนใจรถโทรมาหาผมได้เลย ศูนย์ เก้า หนึ่ง สอง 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 เก้า เก้า สาม สอง ยังไง ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และมาอุดหนุนแนะนำคนมาออกรถกับผมด้วยนะ เบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ เป็นเบอร์เดียวเลย ศูนย์ เก้า หนึ่ง สอง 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 เก้า เก้า สาม สอง ผมเซลล์หนึ่ง ยินดีให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ รถส่งได้ทั่วไทย เซ็นไฟแนนซ์ได้ทั่วไทยนะครับ